รู้แล้วว่าหลอนเพราะอะไร ผู้ชายคนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเคยเสพยาบ้าแต่เลิกไปแล้ว เอ้าก็ดีสิเลิกยาแล้ว เลิกยาบ้าแต่หันมากัญชากับน้ำกระท่อม ปรากฏเกิดหลอนค่ะ
ค่ะ
เดินอยู่ในชุมชนเดินอยู่ในหมู่บ้าน ชาวชุมชนเขาก็กลัว เขาก็หวาดระแวง พยายามจะร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะ เพราะชาวบ้านบอกว่าแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็มาจับให้ สุดท้ายก็ต้องปล่อยตัว แล้วเจ้าตัวก็มาเดินหลอนทำให้ชาวบ้านเขาหวาดระแวงอยู่แบบนี้อีกอ้าว
อืม ค่ะ
ไปดูกันก่อนค่ะ
ทำอะไร ทำไงใส่ปลอกคอมาทำไม จะอาบน้ำให้มัน อาบเอง แล้วเอาไปไหนอ่ะ จะเอาไปไหน ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
เนี่ยคุณผู้ชมคือมันก็จะมีเสียงเหมือนมีปัญหามีเรื่องมีราว จนชาวบ้านที่เขาอยู่ในละแวกใกล้เคียงเขาก็หวาดผวานะคะ กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายมีอันตรายมีอะไรรุนแรงขึ้นมา นี่เป็นพฤติกรรมของนายสมพงษ์อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ ไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวชุมชนที่บ้านหัวเตยหมู่ที่ แปด ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมคือเมื่อวานนายสมพงษ์ค่ะพยายามจะเข้าไปถอดเอาปลอกคอของสุนัขอะค่ะของนายสุชาติอายุ ห้าสิบ ปี ก็เขาเป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้แหละ เขากำลังจะเอาหมาของเขาไปอาบน้ำแล้วก็มีทีท่าไม่พอใจเดินเข้าเดินออกนะคะ ก่อนที่ชาวบ้านจะเรียกตำรวจให้มาช่วยจับกุมตัวนายสมพงษ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีชาวบ้านเขาไปโพสต์ใน Facebook แล้วนะคะ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้เอง ตำรวจเนี่ยมาจับนายสมพงษ์ค่ะ แล้วก็มีข้อความเนี่ยบอกว่าชาวบ้านสุดจะทน จับมาแล้วก็ปล่อย เรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าข้างๆบ้านผมมีสองคนพ่อลูก เสพยากันจนหลอน พูดจาคนเดียวก็มี บางวันเนี่ยเดินถือมีด มาชี้หน้าด่าคนโน้นทีคนนี้ที ตอนนี้ลูกชายถูกจับตัวไปบำบัดแล้ว เหลือผู้เป็นพ่อนี่แหละอยู่คนเดียว ตอนนี้พ่อเองเนี่ยเลิกเสพยาบ้าแล้ว แต่หันมาสูบกัญชากับกินน้ำกระท่อมค่ะ จนหลอนพูดจาไม่รู้เรื่อง ชาวบ้านเรียกตำรวจ สุดท้ายมาจับให้แต่ก็ต้องปล่อย เลยอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ช่วยเอาตัวไปทีตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่กล้าออกจากบ้าน
อืม
เลยถามชาวชุมชนค่ะ
ค่ะ
ป้าแอ๋วนามสมมุติก็แล้วกัน ป้าแอ๋วบอกว่าในสมพงษ์เนี่ยมักจะหลอน ถือมีดบ้าง ถือไม้บ้าง แล้วก็ตะโกนโวยวาย หลานของป้าเนี่ยเคยถูกในสมพงษ์ปรีเข้าไปหาแล้วนะคะ แต่ดีว่าช่วยกันไว้ได้ทันค่ะ พอแจ้งตำรวจก็เข้ามาจับมาหลายทีหลายครั้งแล้วนะคะ แต่สุดท้ายจับไปก็ปล่อยตัวกลับมาอยู่ดีค่ะ
ค่ะ โอ้ อันนี้ก็ต้องฝากนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ รวมไปถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยค่ะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยจะดีอ่ะจิตมันบางทีมันก็หลอนหลอนหลอนอะไรก็ไม่รู้มัน
นะครับ
อ่าบางทีก็ตักน้ำราดบ้านมันเองราดกระพงกระพาน
อ๋อ
มันจะทำอย่างนั้นถือมีดถือไม้อะไรของมันเรื่อยบางทีก็เรียกหมาขึ้นบ้านดึกๆแล้วก็แพร่มมันก็โวยวาย
อืมแล้วเคยทำร้ายใครไหม
ไม่เคยยังไม่เคยแต่วันนั้นมาจับหลานอยู่คนนึงจับหลานเนี่ยไอ้ม่อนน่ะตัวเล็กอ่ะมาจับแล้วนี่พาหนี
อืมให้ว่าเห็นเดินถือมีดถืออะไรด้วยเหรอ
อ่า อาเปียกนี่ก็โดน
อืม
แล้วฟันอาเปียกอ่ะ
แล้วเห็นว่าตำรวจเนี่ยเอาไปหลายครั้งแล้วยังไง
ถ้าปล่อยครั้งล่าสุดเนี่ยไปปล่อยว่าอนามัยวัดเชียงเลนแล้วก็อนามัยมาส่ง
แล้วตำรวจให้เหตุผลว่าไง
ไม่ให้ว่าไง เขาบอกว่ามีญาติถึงจะหารักษาได้
ไปฟังคุณสุชาติบ้าง คุณสุชาติเป็นเจ้าของสุนัขอะค่ะ ที่ทางด้านของนายสมพงษ์พยายามไปดึงปอกคอจะออกมาให้ได้เนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านในละแวกนี้เนี่ยทนพฤติกรรมสมพงษ์ไม่ไหวแล้วจริงๆ
อืม
แล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัย เพราะว่าในนี้มีทั้งเด็กแล้วก็มีผู้สูงอายุกันเยอะค่ะ ทุกครั้งเนี่ยนะคะ หลังจากสมพงษ์เมาแล้วก็จะอาละวาด คนในชุมชนก็ได้แต่แจ้งตำรวจให้มาช่วยจับตัวไป แต่ก็ไม่นานค่ะ ถูกปล่อยตัวกลับมาเหมือนเดิม เลยอยากจะฝากว่าหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยากจะให้เข้ามาช่วย คือร้องขอเลยนะ ขอความช่วยเหลือค่ะว่าช่วยชาวบ้านหน่อยเถอะ ลูกเล็กเด็กแดงไม่กล้าออกจากบ้านค่ะ
อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย